สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะเหว่า PODCAST ซึ่งเป็นพอดแคสต์ย่อยง่าย เปลี่ยนเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่าย ซึ่งวันนี้เรายังคุยกันต่อเกี่ยวกับซีรีส์สงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามที่เปลี่ยนโลก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสงครามในมหาสมุทรแปซิฟิกกันค่ะ จากเพิร์ลฮาร์เบอร์ถึงมิดเวย์ซึ่งเป็นหนึ่งในการรบที่สำคัญที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการต่อสู้ในมหาสมุทรที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์การสงครามไปตลอดกาล จากการศึกษาประวัติศาสตร์ที่ฟางได้อ่านมา หลายคนอาจจะสงสัยว่า หลังจากสงครามในยุโรปดำเนินไปอย่างเข้มข้นแล้ว ทำไมมหาสมุทรแปซิฟิก ถึงกลายเป็นสมรภูมิรบอีกแห่งหนึ่ง และญี่ปุ่นเขาทำอะไรในขณะที่เยอรมนีกำลังรบกับพันธมิตรอยู่ในยุโรป หลายคนอาจจะคิดว่า สงครามโลกครั้งที่สองเป็นแค่สงครามในยุโรป แต่จริงๆ แล้ว สงครามนี้ขยายไปทั่วโลกอย่างแท้จริงค่ะ รวมถึงมหาสมุทรแปซิฟิกด้วย ซึ่งเป็นแนวรบที่มีความสำคัญไม่แพ้แนวรบในยุโรป เรามาเริ่มกันที่สาเหตุที่ญี่ปุ่นเข้าร่วมสงครามกันก่อนค่ะ ญี่ปุ่นในยุคนั้นเป็นประเทศที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการขยายอาณานิคมในเอเชีย เพราะเป็นประเทศเกาะที่ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติอย่างรุนแรง ญี่ปุ่นต้องการทรัพยากรที่สำคัญสองอย่างหลักๆ คือน้ำมันและแร่ธาตุ เพราะเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธที่ทันสมัย แต่ไม่มีวัตถุดิบเพียงพอ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ที่น่าสนใจมากคือ ญี่ปุ่นนำเข้าน้ำมันจากสหรัฐอเมริกาถึง80%ในปี 1940 แต่พอเมื่อญี่ปุ่นขยายตัวในจีน และอินโดจีนฝรั่งเศส อเมริกาก็เริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ โดยหยุดการส่งออกน้ำมันและเหล็กกล้าไปญี่ปุ่น การคว่ำบาตรนี้ทำให้ญี่ปุ่นอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายออก ถ้าไม่หาทรัพยากรใหม่ เศรษฐกิจและกองทัพของญี่ปุ่นจะล่มสลาย แต่ถ้าจะไปหาทรัพยากรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ต้องผ่านการควบคุมของประเทศตะวันตก ญี่ปุ่นจึงวางแผนที่เรียกว่า Greater East Asia Co-Prosperity Sphere หรือวงจรความเจริญร่วมเอเชียตะวันออกใหญ่ ซึ่งในหลักการแล้วฟังดูดี แต่จริงๆ แล้วเป็นแผนการยึดครองและแสวงหาประโยชน์จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ญี่ปุ่นรู้ดีว่าการขยายตัวในแปซิฟิกจะต้องเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ดังนั้นพวกเขาจึงต้องวางแผนโจมตีที่สามารถทำลายกองทัพเรืออเมริกาได้อย่างรวดเร็วและหนัก และแล้วแผนการที่ญี่ปุ่นวางไว้ก็เริ่มต้นขึ้น ญี่ปุ่นวางแผนจะโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์เพื่อทำลายกองทัพเรืออเมริกาในมหาสมุทรแปซิฟิก และป้องกันไม่ให้อเมริกาสามารถขัดขวางการขยายตัวของญี่ปุ่นได้ เพิร์ลฮาร์เบอร์อยู่ที่เกาะโออาฮู ในหมู่เกาะฮาวาย ซึ่งเป็นฐานทัพเรือที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกาในมหาสมุทรแปซิฟิก และเป็นที่ตั้งของกองเรือแปซิฟิกของอเมริกา ที่น่าสนใจมากคือ ญี่ปุ่นไม่ได้ประกาศสงครามก่อนการโจมตี ซึ่งขัดกับประเพณีและกฎหมายสงครามระหว่างประเทศ การโจมตีนี้เป็นการโจมตีแบบไม่ประกาศสงคราม หรือที่เรียกว่า Surprise Attack ซึ่งทำให้อเมริกาไม่มีการเตรียมตัวป้องกันเลย ในวันที่ 7 ธันวาคม 1941 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ตอนเช้า ญี่ปุ่นเริ่มการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ด้วยเครื่องบินกว่า 350 ลำ ที่บินออกมาจากเรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำ ที่แล่นเข้ามาใกล้เกาะฮาวาย โดยไม่ถูกตรวจพบ การโจมตีเป็นการโจมตีทางอากาศที่วางแผนมาอย่างพิถีพิถัน ญี่ปุ่นส่งเครื่องบินขับไล่ซีโร่และเครื่องบินทิ้งระเบิดเคทและวาวมาโจมตีพร้อมกันโดยแบ่งเป็น2คลื่น คลื่นแรกเวลา 7:55 น.และคลื่นที่ 2 เวลา 8:40 น.ทหารอเมริกันในเพิร์ลฮาร์เบอร์ต้องตื่นตัวจากความสงบสุขของวันอาทิตย์ เพื่อเผชิญกับการโจมตีที่ไม่คาดคิด หลายคนยังอยู่ในเครื่องนอน บางคนกำลังไปโบสถ์ บางคนกำลังดื่มกาแฟ แต่ทันใดนั้นก็ต้องวิ่งไปหาที่กบดาน ผลของการโจมตีนั้นรุนแรงและน่าเศร้ามาก เรือรบอเมริกันหลายลำถูกจม และมีทหารเสียชีวิตกว่า 2,400 คน ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 1,200 คน ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงมากในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เรือรบที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด คือเรือประจัญบาน USS Arizona ซึ่งถูกระเบิดโดยตรงและจมลงไปในทะเล มีทหารเสียชีวิตกว่า 1,100 คน ซึ่งเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตทั้งหมดในวันนั้น ที่น่าเศร้าหมองคือ หลายคนที่เสียชีวิตนั้น เป็นทหารหนุ่มที่อายุไม่ถึง 25 ปี พวกเขาถูกขังอยู่ในห้องใต้ดาดฟ้าเรือ และไม่สามารถหนีออกมาได้เมื่อเรือเริ่มจม USS Arizona ยังคงอยู่ใต้น้ำที่เพิร์ลฮาร์เบอร์จนถึงทุกวันนี้ เป็นอนุสาวรีย์ของผู้เสียชีวิต นอกจาก USS Arizona แล้ว ยังมีเรือรบอื่น ๆ ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก เช่น USS Oklahoma ที่คว่ำ USS West Virginia ที่จม และเรือรบอื่น ๆ อีกหลายลำ รวมถึงเครื่องบินอเมริกันที่ถูกทำลายกว่า 180 ลำ อเมริกาตอบสนองต่อการโจมตีนี้อย่างรวดเร็ว ประธานาธิบดีแฟรงกลิน ดี รูสเวลต์ ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นในวันถัดมา วันที่ 7 ธันวาคม 1941 ด้วยคำประกาศที่มีชื่อเสียง วันที่ 7 ธันวาคม 1941 จะเป็นวันแห่งความอับอายที่ต้องจดจำ หรือ A Date Which Will Live in Infamy การโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ไม่เพียงแต่ทำให้อเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ยังปลุกความโกรธและความมุ่งมั่นของชาวอเมริกันให้ลุกขึ้นสู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นไม่ได้คาดคิด หลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์สำเร็จ ญี่ปุ่นก็เริ่มขยายตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างรวดเร็ว และยึดดินแดนหลายแห่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยแผนการที่วางแผนมาอย่างละเอียด ญี่ปุ่นยึดดินแดนหลายแห่งในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ได้แก่ฟิลิปปินส์ที่มีนายพลแม็กอาเธอร์เป็นผู้บัญชาการ แต่ต้องอพยพออกมา มาลายา และสิงคโปร์ที่เป็นฐานทัพสำคัญของอังกฤษ และหมู่เกาะดัชอินดีสหรืออินโดนีเซียในปัจจุบัน ที่เป็นแหล่งน้ำมันที่ญี่ปุ่นต้องการ ที่น่าสนใจมากคือ ญี่ปุ่นสามารถยึดพื้นที่ขนาดใหญ่ในเวลาอันรวดเร็ว เพราะใช้ยุทธศาสตร์ที่ Island Hopping หรือการข้ามเกาะ โดยจะยึดเกาะที่สำคัญสำคัญที่เป็นฐานทัพ และข้ามเกาะที่ไม่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ไป แต่ความสำเร็จในช่วงแรกนี้ทำให้ญี่ปุ่นเกิดความประมาท และคิดว่าสามารถยึดครองพื้นที่ในแปซิฟิกได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นการคิดที่ผิดพลาด เพราะขีดความสามารถของญี่ปุ่นมีจำกัด ในเดือนมิถุนายน 1942 เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงสงครามในแปซิฟิกไปตลอดกาล นั่นคือ ยุทธการมิดเวย์ ซึ่งเป็นการรบทางเรือที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามในมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะมิดเวย์เป็นเกาะเล็กๆ ขนาดเพียง 6 ตารางกิโลเมตร อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากเกาะฮาวายประมาณ 1,900 กิโลเมตร ซึ่งเป็นฐานทัพที่สำคัญของอเมริกา เพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการควบคุมแปซิฟิก ญี่ปุ่นต้องการยึดมิดเวย์เพื่อขยายอิทธิพลและสร้างแนวป้องกันรอบประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับป้องกันไม่ให้อเมริกา สามารถส่งกองทัพมาช่วยออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้ ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของอเมริกา การรบที่มิดเวย์เป็นการรบทางเรือที่ใช้เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นหลัก ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ในการทำสงครามทางเรือ ที่เปลี่ยนจากการใช้เรือประจันบานยิงปืนใหญ่ใส่กัน เป็นการใช้เครื่องบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีกัน ที่น่าทึ่งมากคือ อเมริกาสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ แม้ว่าจะมีกำลังน้อยกว่า เพราะอเมริกามีข้อได้เปรียบสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นคือการได้รับข้อมูลล่วงหน้าจากการไขรหัสลับของญี่ปุ่น สิ่งที่ทำให้อเมริกาสามารถเอาชนะญี่ปุ่นในยุทธการมิดเวย์ได้ คือการที่อเมริกาสามารถไขรหัสลับของญี่ปุ่นได้ และรู้ว่าญี่ปุ่นจะโจมตีมิดเวย์ในวันที่ 4 มิถุนายน 1942 พร้อมกับรายละเอียดของแผนการโจมตี ทีมนักไขรหัสลับอเมริกันที่ฮาวายทำงานอย่างหนักเพื่อไขรหัสลับที่ญี่ปุ่นใช้ในการติดต่อกัน ซึ่งเป็นงานที่ยากมาก และต้องใช้ความชำนาญพิเศษ แต่พวกเขาก็ทำได้ อเมริกาจึงสามารถวางแผนรับมือได้ล่วงหน้า โดยส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน 3 ลำ คือ USS Enterprise USS Yorktown และ USS Hornet ไปรอญี่ปุ่นที่มิดเวย์ พร้อมกับเครื่องบินจากเกาะมิดเวย์เอง
การรบที่มิดเวย์เริ่มต้นในวันที่ 4 มิถุนายน 1942 และเป็นการรบที่ดุเดือดมาก ทั้งสองฝ่ายใช้เครื่องบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีกัน ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เรือรบไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่ใช้เครื่องบินสู้รบกัน ในยุทธการมิดเวย์มีเรื่องเล่าของความกล้าหาญที่น่าประทับใจมาก อย่างเช่น ลูกเรือเครื่องบินทิ้งระเบิด TBD Devastator ที่บินไปโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่น แม้ว่าจะรู้ว่าเครื่องบินของพวกเขาช้า และเป็นเป้าง่ายสำหรับเครื่องบินขับไล่ญี่ปุ่น จากเครื่องบิน TBD Devastator ที่บินไปโจมตี มีเพียง 4 ลำจาก 41 ลำที่รอดกลับมาได้ แต่การเสียสละของพวกเขานั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะทำให้เครื่องบินขับไล่ญี่ปุ่น ต้องบินลงมาต่ำเพื่อโจมตีพวกเขา ขณะที่เครื่องบินขับไล่ญี่ปุ่นกำลังบินอยู่ในระดับต่ำ เครื่องบินทิ้งระเบิด SBD Dauntless ของอเมริกา ก็บินมาโจมตีจากเบื้องบน และสามารถทิ้งระเบิดโดนเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นได้สำเร็จ ผลของการรบที่มิดเวย์นั้นรุนแรงมากสำหรับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเสียเรือบรรทุกเครื่องบิน 4 ลำ ได้แก่อากากิ คากะ โซริว และฮิริยู พร้อมกับเครื่องบินกว่า 250 ลำ และนักบินที่มีประสบการณ์หลายร้อยคน การสูญเสียนักบินที่มีประสบการณ์ เป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงกว่าการสูญเสียเรือและเครื่องบินเสียอีก เพราะการฝึกนักบินใหม่ต้องใช้เวลาหลายปี ซึ่งญี่ปุ่นไม่มีเวลาเหลือแล้ว ผลกระทบของยุทธการมิดเวย์มีมากมาย อย่างแรกเลยคือ ญี่ปุ่นเสียความได้เปรียบทางเรือและทางอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องการมากที่สุด และไม่สามารถขยายตัวต่อไปได้อีก จากจุดนี้เป็นต้นไป ญี่ปุ่นต้องอยู่ในฐานะปกป้องดินแดนที่ยึดมาได้ แทนที่จะเป็นฝ่ายรุก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากในสงครามแปซิฟิก ผลกระทบอื่น ๆ ที่ตามมาคืออเมริกาเริ่มการรุกกลับ และเริ่มยึดคืนดินแดนที่ญี่ปุ่นยึดไว้ทีละเกาะ ด้วยยุทธทักษ์ Island Hopping ที่อเมริกาเรียนรู้จากญี่ปุ่น อเมริกาเลือกยึดเกาะที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เช่น กัวดาลคานาล ไอโวจิมา และโอกินาวา ซึ่งเป็นการเข้าใกล้ประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ วีรกรรมของทหารในสงครามแปซิฟิกมีมากมาย ทหารหลายคนต้องรบในสภาพอากาศที่ร้อนและชื้น ในเกาะเล็กๆ ที่ไม่มีน้ำจืด ต้องเผชิญกับโรคมาลาเรีย ไข้เลือดออก และโรคเขตร้อนอื่นๆ ทหารต้องอยู่ใน jungle ที่มีความชื้นสูง กิ่งไม้หนาทึบ และมีแมลงนานาชนิดที่เป็นพาหะของโรค บางครั้งทหารเสียชีวิตจากโรคมากกว่าเสียชีวิตจากการรบเสียอีก มีทหารหลายคนที่มีชื่อเสียง อย่างนายพลเชสเตอร์ นิมิตซ์ที่เป็นผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกของอเมริกา เขาเป็นนายทหารเรือที่เก่งมาก และสามารถวางแผนยุทธการได้อย่างชาญฉลาด ฝั่งญี่ปุ่นมีนายพลอิโซโรคุ ยามาโมโตะ ผู้วางแผนการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ เขาเป็นนายพลที่เก่งมาก แต่เขาก็รู้ว่าญี่ปุ่นไม่สามารถสู้กับอเมริกาได้ในระยะยาว เขาเคยกล่าวว่า เราได้ปลุกยักษ์ที่กำลังหลับให้ตื่นขึ้นมา ยามาโมโตะเสียชีวิตในปี 1943 เมื่อเครื่องบินที่เขาโดยสารถูกเครื่องบินขับไล่อเมริกันยิงตก ขณะที่เขาเดินทางไปเยี่ยมกองทัพในหมู่เกาะโซโลมอน ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงของญี่ปุ่น ผลกระทบต่อประชาชนในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นมีมากมาย ประชาชนหลายล้านคนต้องเสียชีวิตจากการรบ หรือต้องอพยพออกจากบ้านเกิด เพื่อหลีกเลี่ยงการรบ ในเกาะต่างๆ ประชาชนต้องอยู่ในสภาพที่ลำบาก ไม่มีอาหาร ไม่มียารักษาโรค และต้องอยู่ในภาวะการรบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ชีวิตประจำวันของพวกเขายุ่งเหยิงและอันตราย ประชาชนในฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และประเทศอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องอยู่ใต้การปกครองของญี่ปุ่น ซึ่งบางครั้งก็โหดร้าย และต้องถูกบังคับให้ทำงานเพื่อสนับสนุนสงคราม ประชาชนเหล่านี้ต้องทนทุกข์ทรมานจากการรบเป็นเวลาหลายปี จนกว่าจะได้รับการปลดปล่อย ซึ่งบางคนไม่เคยได้เห็นวันนั้น ยุทธการมิดเวย์เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในสงครามแปซิฟิก หลังจากนี้อเมริกาจะเป็นฝ่ายรุก และค่อยๆ ขับไล่ญี่ปุ่นออกจากเกาะต่างๆ ที่ญี่ปุ่นยึดไว้ การรบในแปซิฟิกจะดำเนินต่อไปอีกหลายปี ผ่านการรบที่ดุเดือดในเกาะต่างๆ เช่นกวาดาลาคานาว ไอโวจิมา และโอกินาวา จนกว่าจะจบลงด้วยการทิ้งระเบิดปรมาณู และการยอมแพ้ของญี่ปุ่น สงครามในมหาสมุทรแปซิฟิก แสดงให้เห็นว่า การที่ประเทศหนึ่งพยายามขยายตัวด้วยการใช้กำลังนั้น จะนำไปสู่ความทุกข์ทรมานของประชาชน และการทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ ในตอนต่อไป เราจะคุยกันเรื่องการต่อสู้ในเอเชีย ว่าการรบในพม่า ฟิลิปปินส์ และการต่อสู้ในจีนเป็นอย่างไร และมีผลกระทบต่อประชาชนในภูมิภาคอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ